ดอกมันเกินบรรยาย <laughs> เอาเบิ่งเอา
ไม่ง่ายพญายสันเขาในบาทด้วยค่ะเด้
นี่ นี่นี่นี่ฉันก่อนเลย
อ
นี่ได้ผู้ให้ความ
ยังอีก
นี่ได้ผู้ให้ความร่วมมือ
เอาเด้อ
บาทเป็นศูนย์พระเป็นเจ็ดพะนะ
ทำง่ายไง
บาทเป็นศูนย์พระเป็นเจ็ด
เป็นตาแสบเนาะ
แม่นบ่พระเดชพระคุณ
งาน
แม่นพะนะ ก็เป็นตาแซ่บเนาะ
เปิดเปิดเปิดน้ำมาเร็ว
แต่ว่าผมว่าฉันเบิดนี่คือสิออกจากบาตรบ่ได้หรอก
สงสัยเนี่ยพญายขวาง
<laughs> ท้องเต็มคือสิได้เอาออกได้เนาะบัดนี้ <laughs> อ้าเออ
โอ้ยเป็นยังมึงกันน่ะแฟนคอด้วยแฟนคอ
สาธุ จับเด้ออันบาตรตนบ่ได้เด้
หัวเราเนี่ย
บอกเด้อกันหน่อยสิลูก อันตนกับตนใช่ไม่ออกพี่เด้อบาท
นี่นี่นี่ละ
โอ้ ผู้ใดผู้ใดกับผู้ใดกับมีตาสาธุได้พระเดชพระคุณ
นี่ นี่นี่ นี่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 แหละท่านบาทท่านสอนนี่บาท
นี่สันก่อนในบาตร นี่นี่สันก่อนในบาตรโดยจริง โดยจริงเสียงจริง
ยังกิน
เฮ็ดอีหลี ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ไปเฮ็ดนำเด้อพระในประเทศไทย พ่อใหญ่ก็ว่าเขาจะเห็นนี่แหละฉันเขาในบาตรนะ
งานที่จะกินที่จะบอกคือเนี่ย
แม่นแม่นแม่น มุนั้นมีแต่เว้ากันนะ นี่ของจริงฉันข้าวในบาตร แต่ว่าสันแล้วคิดยากว่ายังจะเอาออกจากบาตรนี่ละ เออ เออ บาตรนี่เป็นตาขังเนาะต่อไป ไม่ ประเดชพระคุณ
ครับ
บาตรนี่ที่เป็นตาขังได้ต่อไปก็สิว่านี่ละบาตรหลวงพ่ออุบลมานั่งฉันเขา เออ
ตอนนี้ก่อน
เออต่อไปบาตรนี่จะได้ประมูลได้กันหน่อย
อืม
เออบ่ใช่เออมากระทายก จะได้ประมูลได้นี่บาตรนี่ เออ
คนคนคน
ตายแล้วนี่
ว่า ว่าว่ามันบ่มีเนี่ย
นะได้ผู้ใดเปิดพวกพระฉันเขาในบาตร ของจริง
ผู้ใดบ่เคยเห็นก็มาเบิ่ง
แม่ปันขอปันแห้งเลย
บ่แม่นมันสิแซ่บกว่าฉันข้าวปกติติ
ฟังแต่ว่าท่านคนในบ้านเนี่ยหาอย่าง
นี่ล่ะที่ไปที่มาปลัด ฉันเข้าในบาตร เคยเห็นบ่ บ่เห็นมาเบิ่งก็เบิ่งอาตมาก็แล้วกัน
นี่ ถ้ากินนี่จะบอก